สำหรับใครนะครับกำลังหาร้านกดผลเกมพาร์แซ่บๆแบบถูกๆเนี่ยผมขอแนะนำร้านนี้ครับ Spicy Shop Spicy Shop นะมีรับกดผลกดเกมพาร์ไม่ว่าจะเป็น Bloxfruits King Legacy และยังไม่พอครับ ยังมีรหัสไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูก ไปจัดกันได้แล้วที่ Spicy Shop ในลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะไอ้ฮี
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เกม Bloxfruits นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา spoil Sneak Peek แล้วก็การอัปเดตในอนาคตนะครับ ซึ่งวันนี้มีแค่สองอย่างนะครับ ก็คือเซตด้านล่างนะครับ ผลโมจิกับดาบคู่นั่นเองครับ อ่ะ เรามาคุยเรื่องผลโมจิก่อนนะครับ ผลโมจินะครับ สกิลทุกสกิลจะเคลือบตามสีฮาคิที่เราใส่นะครับ เช่นผมขาวดำเนี่ยมันก็จะเคลือบใช่ไหม อันนี้ก็เคลือบ อันนี้ก็เคลือบฮะ อันนี้ก็เคลือบ สกิล C ยังไม่โดนตอนยังไม่โดนเต็มๆเนี่ยก็เคลือบฮะ แต่ถ้าสกิล C ไปโดนคนอ่ะ มันยัง มันยังเป็นสีแดงอยู่นะครับเนี่ย แอดมินก็เลยทำการปล่อยโหวตว่าอยากให้มันเป็นเปลี่ยนตามสีฮาคิไหม ซึ่งทุกคนโหวตว่าเป็นครับ ก็แสดงว่ามันจะเป็นตามที่แอดมินเขาจะทำแล้วนะครับ ก็คือสกิล C เนี่ยจะเปลี่ยนตามสีฮาคินะครับ ตามนั้นแหละฮะอ่ะต่อมานะครับ ดาบคู่นะครับ ซึ่งเห็นแบบเนี้ยเคลือบฮาคิสีขาวดำแต่ได้สีแดงเนี่ย แอดมินเขาจะปรับใหม่นะครับ เปลี่ยนจากออร่าแดงเนี่ยเป็นออร่าตามสีฮาคิครับ เช่นออร่าสีเหลืองจะเป็นออร่าสีเหลืองดับแบบเหลืองๆนะครับ แต่ไอ้ตรงแดงๆตรงนี้เนี่ยไอ้ปลายดาบเนี่ยผมว่าไม่เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่สกิลเหมือนเดิมนะครับ แค่สีฮาคิเปลี่ยนเฉยๆ เนี่ยแค่นี้เฉยๆนะ ไม่มีอะไรเฉยๆ มันก็คือแบบเปลี่ยนสีฮาคิเฉยๆนะ อัปเดตเนี่ย อัปเดตหน้าเผ่า วี สี่ ก็จะมาแล้วนะครับผม วันที่หกมกราอาจจะเป็นการ อ่าสอนหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อาจจะเป็นการสอนแล้วมั้งครับ แต่ถ้ามันไม่สอนอะไรแล้วมามาบ่นเนี่ย โอ้โห ไม่ควรทำนะครับ อย่าทำนะแอดมิน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คือโคตรสั้นนะครับ คือแบบแทบจะไม่มีอะไรอ่ะ ส่วน King Legacy ก็มี Sneak Peek เพิ่ม ก็อาจจะทำคลิปเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ รีบฟาร์ม candy แล้วก็ซื้อสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะ เพราะว่ามันน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ คือคริสต์มาสมันอาจจะไม่ได้อยู่นานเหมือน King มั้งครับ น่าจะนะ เห็น Blox Fruits มันไปไวมากเลย ไอ้คริสต์มาสเนี่ย มันรีบนะครับ มันรีบอัปเดตนะครับ เออ แต่ก่อนอัปเดตช้า อาจจะไม่รีบนะฮะ อาจจะค่อยๆอัปเดต แต่มีเว้นระยะห่างนะครับ ก็ช่วงนี้ขอให้ทุกคนนะครับ ราคาหัวแบบดุดัน ไม่ไม่เกรงใจใครนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม